โรงเรียนพนาสนวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านบวรรักษ์ ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีพื้นที่ สี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนตามประกาศของกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ในครั้งแรกดำเนินการโดยสภาตำบลตระเปียงเตีย ได้ขอจัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนสองห้องเรียน ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนพนาสนวิทยา คือนายสุรพงษ์ปรากฏรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพนาสนวิทยา นายวิชากรหนองพล นางสุพีรดาจันแสง โรงเรียนพนาสนวิทยา มีบุคลากรครูทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียน ห้าร้อยหกสิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนพนาสนวิทยา มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี มีส่วนร่วมกับชุมชน มุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา พัฒนาสู่เกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม
ชาวพนาสนภู